แต่นี้เดี๋ยวเราจะรดน้ำเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับผมไม่ตกแน่นอนนะฮะ
ทุเรียนร่วงไม่ได้คนร่วงไม่เป็นไร
อ๋อมาถึงแล้วครับนี่คือ
จ้าผลผลิต ต้นเงาะครับ
คือต้น
เงาะครับ
เงาะ เงาะโรงเรียน
อันนี้คือพอ
อ๋อเริ่มจะสุกแล้วนะครับอ๋อตรงนี้ปลูกไว้แบบหลายๆต้นติดๆกันเลย
ใช่ค่ะ
เพิ่งเริ่มออกนะฮะเราโชคดีมากเลยที่เราได้มาชิม เป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับ
เงาะนี่โอ้หลายปีแล้วค่ะอันนี้ประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ
ออกกี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้อันนี้ออกออกสองปีสองพอปลูกได้สองปีแรกก็ออกแล้วค่ะ
สองปีแรกออกเลย
ใช่ค่ะ เงาะเขาสองปีก็ได้ผลผลิตแล้วค่ะ
โอ้ยน่าปลูกนะเนี่ยยังไม่แก่เต็มที่นะฮะจะมีต้นแบบเอจะมีลูกมันที่มาเขียวๆอยู่ ก็จะเก็บกินได้เป็นรุ่นๆไป
ใช่มันมีหลายรุ่นค่ะรุ่นแรกนี่ทยอยเริ่มทยอยเก็บไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อ๋อนี่เก็บออกไปแล้วบ้าง
ใช่ค่ะอันนี้ชุดสองที่ยังไม่สุก
อันนี้คือแต่งแต่งให้มันเป็น
ใช่ค่ะแต่งสาวให้มันให้มันเตี้ยค่ะ
เขาเรียกแต่งสาว
ใช่เราไม่ให้เขาสูงเราให้เขาออกใช่ค่ะออก
เก็บง่าย แล้วก็ออกได้เยอะๆ
ใช่ค่ะ
ต้นเลี่ยดินเลยนะครับ กองกับดินก็มีนะครับแบบนี้ฮะโอ้โห ปลูกไว้ในพื้นที่ของเรานะครับหลากหลายอยากกินอะไรเราก็ปลูกครับอย่างตรงนี้มี หย่อมนี้จะมีเงาะนะครับจะมีมะยงชิดมี ทุเรียน
ขนุนเป็นส่วนผสมค่ะ
ขนุนด้วย
ใช่ขนุน ลองกอง
ลองกอง
ส้มโอ
ส้มโอกระท้อน
จ้ะ ใช่ค่ะ
โหละอีเยอะแยะเลย มะขามป้อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หน่อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรานะครับมีโอกาสนะครับมาปลูกป่าที่นอกพื้นที่ของเรานะครับแต่ก็อยู่ไม่ไกลจากจังหวัดสระแก้วที่สวนคนรักป่าอยู่ จริงๆแล้วจังหวัดนี้ครับเดิมทีจังหวัดสระแก้วก็อยู่ในจังหวัดนี้แหละก็คือจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็แยกตัวออกไปเป็นจังหวัดสระแก้วนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับประมาณสิบกว่าไร่นะครับก็เป็นพื้นที่ที่เป็นสวนผลไม้นะครับที่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ได้สร้างไว้นะครับแล้ววันนี้
ปราจีนบุรี
ถ่ายมาถึงรุ่นลูกนะครับก็คือวันนี้ผมคุยกับ คุณปอนนะครับแล้วก็พี่หน่อยที่อยู่ต่างประเทศนะครับอยู่อเมริกาปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ตอนนี้เราประมาณเที่ยงเนาะที่นู่นก็ประมาณสัก
ปอ จ้ะ สามทุ่มสี่ทุ่มจ้ะ
สี่ทุ่ม อ่าสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณเนี้ย
จ้ะ
ตอนนี้ร้อนมากครับที่นู่นอาจจะ
กำลังเย็นสบาย
ไม่ร้อนกำลังเย็นสบายนะ
กำลังเย็นสบาย
ฮะก็ ทาง คุณปอนกับพี่หน่อยเนี่ยก็เล็งเห็นว่าป่าสำคัญนะครับอยากจะปลูก ต้นไม้ต้นไม้ป่าที่จะสร้างมรดกให้กับโลกนี้ให้กับคนรุ่นหลังนะครับวันนี้เรามีต้นไม้ป่าเนี่ยมาประมาณสามสิบชนิดนะครับก็จะมี มะค่านะครับ
สะเดา
สะเดาต้นนี้ต้นพฤกษ์นะฮะต้นพฤกษ์ต้นสักชมพูบันทิพย์กะพีต้นสะเหลาอินทนินก็มีนะครับ
ค่ะ ขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
ไหหล
พยุงไหหลำเอารู้ด้วยนะฮะ จามจุลีแคนา นะครับอันนี้ต้นกระบอกนะครับต้นสำรอง
ำจ้ะ จ้ะ
นะฮะ
อุ้ยถูกใจมากเลยอันนั้นอ่ะ
สำรองเนี่ยฮะ
ใช่
นนทรีป่าครับตะเคียนทอง
ยางนา
กันเกลานะครับกันเกลาก็จะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ
อากันเกาค่ะ จ้ะ
แต่ที่นี่มีระบบน้ำไม่ต้องกลัวนะครับยังไงก็รอดนะครับมหาดนะครับต้นจานต้นลังอยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นป่า
จ้ะ
ทุกคน วิ่งรถเข้ามา ตรงถนนตรงนี้ครับตรงจะผ่า เส้นนี้ไปเป็นผลไม้อีกอันหนึ่งฝั่งนู้นนะครับที่เราไปเก็บเงาะเมื่อสักครู่นะครับ ตรงเราตั้งใจว่าตรงถนนตรงนี้มันจะเป็น ไม้ป่าที่มีดอก นะครับวันนี้ก็มีประมาณ
ค่ะ
สามสี่ ชนิดนะครับทีมงานกำลังขึงเชือกตรงนู้นครับเราไปดูกันเดี๋ยวเราจะขุดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปลูกช่วงให้แดดมันร่มสักนิดนึงคุณปอนได้ ไถพื้นที่ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างนี้ก็สี่เมตรสี่เมตร
เป็นร่องไว้ให้จ้ะ ค่ะสี่เมตร
นะฮะ โซนนี้ก็จะมีต้น
ทุเรียน
ทุเรียนนะครับ หนึ่งสองสามนี่เกินสี่เมตรนะเนี่ย
จ้ะ
แต่เอาตามนี้เลยเนาะ
จ้ะเอาตามนี้เลย
ระหว่างร่องเนี่ยทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะเอาพวกกล้วยพวกอะไรมาลงแซมค่ะ
ครับ ฮัลโหล ทางนี้ อ่าตรงนั้นแหละ เสียบเลยเดี๋ยวดึง จับขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน ยกขึ้น ตรงร่องกลางพอดีเลย ดึงตึงๆเอาแนวต้นขนุนต้นนั้นเลยนะต้นแรกอ่ะ โอเค อ่า
ปอนครับที่ตรงนี้เมื่อก่อนทำอะไรไว้ครับ
จ๋า ตรงนี้จะขุดเป็นบ่อค่ะแล้วเราก็ ไม่โอเคกับสิ่งที่ทำก็เราก็เลยตัดสินใจกบค่ะกบ แล้วก็ หันมาปลูกป่าเราอยากได้ป่าเนาะ อยากสร้างป่า
เศรษฐกิจพอเพียงพลังยั่งยืนคืนกำไรงาม คน รัก ป่า ป่ารัก คน เพื่อกูลหนุนนำไม่จน ถ้าคน รัก
ตอนนี้ทำอะไรครับ
ป่า
เราจะ เอาปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำนะครับผสมกับดินดินดินที่ตรงนี้อาจจะเป็นแบบดินถมอาจจะไม่ค่อยมีสารอาหารมากครับ เราจะใช้ ปุ๋ยของเราที่มี สารปรับสภาพดินเป็นกลางเนี่ยผสมเข้าไปครับ ให้แดด ร่มสักนิดหนึ่งเราก็จะเรียงต้นไม้แล้วก็จะเริ่มปลูกกันนะครับ ก็จะได้สอง สี่ หก แปด สิบชนิด สลับ
มา มาพวกเราทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายมาร่วมกันปลูกป่าต้นไม้ในโลกน้อยลงทุกเวลาหากไม่ช่วยกันรักษาไม่นานคงวอดวายช่วยกันปลูกคนละต้นสองต้นสามต้นปลูกกันหลายๆคนรวมกันก็เป็นป่าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานา มนุษย์นั่นหนาก็ได้พึ่งพาเช่นกัน
ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับฟอสเฟตเป็นฟอสเฟตที่เราจะลองก้นหลุมนะครับเพื่อที่จะปรับสภาพดินให้เป็นกลางนะครับ ประมาณสักหยิบมือนึงนี่ก็พอแล้วนะฮะ เราเริ่มปลูกนะครับในหลุมเนี่ยก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำนะครับแล้วก็มีฟอสเฟตนะครับที่เราลงก้นหลุมไว้นะครับ แต่นี้เดี๋ยวเราจะ รดน้ำเลยนะครับอันนี้ก็เป็นต้นที่ต่างชาตินิยมปลูกของเรานะครับก็คือต้นสะเดา สาเหตุที่ทำแบบนี้ครับก็คือตรงนี้จะเป็นที่ ที่ดอนนิดหนึ่งนะครับเราก็เลย อ่าเห็นไหมสวยงามนะครับเดี๋ยวรดน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดหน้าฝนขังมากๆเราก็สามารถที่จะ มาเอามันออกได้นะครับ
เหงื่อที่ไหลเป็นเพราะอากาศมันร้อน ไม่ใช่ว่าเราจะเหน็ดจะเหนื่อยเมื่อยล้าอย่างไร
ต้นนี้เป็นต้นหมอนทองกี่ปีครับ
หากร้อนนัก
ประมาณเจ็ดปีครับ
เราก็
เจ็ดปีโอ้
ไม่สมบูรณ์นะเพราะไม่ได้ใส่สารเคมี
โยนแต่เขาต้องเอากระสอบรองเลย กระสอบรับมือรับไม่ไหวไม่ได้เลย <laughs> โหแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ มีต้นเดียวเนี่ยต้นไซส์นี้นะครับถ้าถ้าเขาล้อมขายนี่ก็ประมาณสองหมื่น มือโปรเลยฮะโดน
ตามจนโปร
อ๋อ
อ๋อมีมุกมีมุก
ก็จะสังเกตว่าจะมีต้นเล็กที่ปลูกเสริมไว้บ้างนะครับแล้วก็จะมีส้มโอขนุนอย่างนี้แหละอร่อยเนี่ยอร่อยครับ นกหยิบเวลาเวลาไปกินจะกินทุเรียนให้อร่อยนะครับ ไปกินแบบเนี้ยที่มันใกล้จะหมดที่สวนเนี่ยหนึ่ง มันจะแก่เต็มร้อยกับสองมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะพูมันจะเต็มแล้วก็อร่อยมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปกินแบบเต็มลูกเต็มใหญ่ๆเงี้ยจะไม่อร่อยไม่เชื่อลองดูครับ อันนี้เอาออกหมดเลยไหมครับผมขึ้นได้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สองสองสองหน้าต้นสองสองลูกหน้าเอาออกเลยใช่ไหม
เอาครับเอาเอาหมดเลย
โอเค
ระวังนะครับเพราะว่ากิ่งมันเปราะ
ครับคือต้นนี้รู้สึกว่าจะมี เป็นสิบลูกเนาะ
เป็นสิบครับ
ใช่ค่ะตัดไปหมด
ตัดไป
นี่ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้วนะครับเห็นเห็นเห็นมีรอยตัดตัดไปแล้วก็เหลือสองลูกสุดท้ายผมจะขึ้นนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอนะครับผมไม่ตกแน่นอนนะฮะ
ผมผมเสียวครับผมกลัวจะตก
เหยียบชิดๆต้นไม้ค่ะ
เก็บชิดๆไว้ครับ
ครับผม เพราะเขาบอกว่าถ้ากิ่งหักเนี่ยก็คือกิ่งละพันนะครับ
ตัด
ทุเรียนร่วงทุเรียนร่วงไม่ได้คนร่วงไม่เป็นไร
ตัด ตัดเชือกออกไปครับ
โอ้โห เชือกนี่เราคือเราต้องแบบ
โยงไว้ไม่ให้มัน
โยงไว้ไม่ให้มันร่วง
มันร่วงตอนลมลมมา
ลมฝน
ลมฝนมา
นี่คือความ ความเสียหายของเกษตรกร อีกอันหนึ่งนะครับเป็นภัยธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างจันเนี่ยครับเพื่อนผมอะ โค่นเป็นร้อยต้นอะ แล้วเอาทุเรียนมาวางนะครับประมาณห้าสิบตันนะครับ
เรียบร้อยครับ
คือเสียหาย ก็อันนี้ก็จะเป็นภัยจริงๆแล้ว ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ก็จะโยงเชือกใช่ไหมครับ
โยงครับโยง โยงเชือก แต่อันนี้ต้นเล็กยังไม่เราเราไม่ได้โยง
ยังไม่ต้องโยงคือต้นนี้กำลังแบบดีมากเลยครับ
ต้นนี้เพิ่งออกสองปี
อืม
ต้นนั้นห้าปีครับ
ต้นนี้ห้าปีโอ้โห
ใช่
ดกด้วยนะ
ก็ยังถือว่าไม่เต็มที่นะ มันร่วงไปซะเยอะ ต้นเนี้ยค่ะ
อือหือ มันกรอบนอกนุ่มในครับตอนนี้เราก็ปลูกต้นไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการ รด นะครับปลูกแล้วก็ต้องรดนะครับ รดนะฮะช่วงนี้ต้องรดแบบชุ่มฉ่ำเลยนะครับ รดให้มันช่วงนี้ฝนไม่ตกรดให้มัน นะวันนี้มือฟาเรนไฮต์เลยนะฮะก็คือ ร้อนสุดๆนะครับ ก็ เราวันนี้เราปลูกไปในพื้นที่ที่เราเห็นตรงนี้ นะครับโดยประมาณสองร้อยสี่สิบต้นนะครับโดยประมาณนะครับเส้นนี้จะเป็น จะเป็นถนนนะครับถนนเมนที่จะไปตรงนู้นนะฮะก็จะมีต้นไม้ที่เราเลือก ที่จะปลูก เป็นถนนเนี่ยเป็นอุโมงค์ พอเข้ามาปั๊บ สองต้นนี้นะครับจะต้อนรับเลยนะครับประมาณมกรา นะครับปลายปลายปีหรือมกราเนี่ยก็จะ ดอกสีส้มเลยครับตรงนี้นะก็จะเป็นต้นต้นจานหรือต้นทองกวาวนะครับ ส่วนคู่ที่สองเนี่ย ผมเลือกเป็นต้นกันเกานะครับกันเกานี่ก็จะดอกหอมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไม้มงคลด้วยแล้วก็เป็นไม้ที่นิยมนะฮะก็จะชอบน้ำนิดนึงนะฮะผมก็เลือก เป็นคู่ที่สองนะครับคู่ที่สามเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่ คนรักป่า เพราะไว้นะเพราะว่าปีที่แล้วเราเปลี่ยนแล้ว นะครับก็คือเปลี่ยนตุ้มใหญ่ ชมพูพันทิพย์นะครับคู่กันนะครับ ชมพูพันทิพย์เนี่ยก็ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นสี สีชมพู คล้ายๆดอกซากุระนะครับ ส่วน คู่ที่คู่นี้ก็จะสลับมาเป็นทองกวาวนะครับ อินทนิน ไม่แน่ใจอินทนินหรือสลาวนะครับ แล้วก็ กันเกลา ชมพูพันทิพย์ ทองกวาว อินทนิน ทองกวาว แล้วก็สุดท้ายปิดปิดด้วยกันเกลานะครับก็ตรงนี้ก็จะทำให้เป็นเป็นไม้ป่าที่มีดอกชัดนะครับ แล้วแต่มันจะ ออกไม่พร้อมกันครับ ออกไม่พร้อมกัน สีขาวสีสีส้มสีชมพู สีส้มสีชมพูสีขาว สีม่วง นะก็ก็สลับกันออกนะครับมันก็จะเป็นแต่เอาจริงๆแล้วทุกต้นที่ปลูกไป มีดอกหมดครับแต่อาจจะดอกไม่ชัดเท่ากับต้นที่อยู่ ริมถนนนี้ที่เราลงมานะครับ
คนรักป่า